การเปิดประตูการค้าเสรีอาเซียนครับมีความสำคัญมีความจำเป็นอย่างยิ่งยวดโดยเฉพาะอุตสาหกรรมยางเรื่องเกี่ยวกับยางวันนี้เนี่ยภาคเกษตรกรผู้ประกอบการก็ดีต้องเตรียมพร้อมว่าจากนี้ไปเนี่ยประโยชน์ที่เราจะได้รับจากการเปิดเขตการค้าเสรีอาเซียนเนี่ยมีอะไรบ้างวันนี้เรามาพูดคุยกับคุณอุทัยสอนหลักทรัพย์ครับว่า ประเด็นนี้ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นกับวงการอุตสาหกรรมยางไทยเนี่ยมีอะไรบ้างครับคุณอุทัยครับ
คือก่อนอื่นผมต้องกราบเรียนก่อนนะครับว่าการเปิดการค้าเสรีสมาคมอาเซียนเนี่ย
ครับ
เรื่องของยางเนี่ย
ครับ
เราเสียเปรียบเขามาก
ฮะ
เนื่องจากว่า ประเทศเราเนี่ยเป็นปลูกยางเป็นอันดับหนึ่งของโลกมาตั้งแต่ปีสามสี่แล้ว
ครับ
แล้วทำรายได้ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น กว่าล้านเนี่ย
ครับ
แต่ ประเทศมาเลเซียเป็นผู้ซื้อยางจากประเทศไทยเข้าไป
ครับ
นะฮะ กับเป็น ผู้ที่ร่างยุทธศาสตร์หรือโรดแมพ
ครับ
นะฮะประเทศไทยไม่ได้ร่างครับ
ครับ
ประเทศไทยมาทำเรื่องของอาเซียนก็คือเรื่องของการบิน
ฮะ
นะก็การท่องเที่ยว
ฮะ
นะซึ่งผมเห็นว่าการบินไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยแต่เรื่องยางเนี่ยสำคัญกับพี่น้องเกษตรกรภาคใต้
ครับ ครับ
ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
ส่วน มาเลเซียเนี่ยก็ทำเรื่องเรื่องยางโดยตรง เมื่อยางแล้วเขามีเรื่องของ สิ่งทอ
ครับ
อันนี้เราไม่ว่ากันแต่เรื่องยางเนี่ยควรจะเป็นของไทยแต่ว่าทั้งนั้นนี้เราค้านไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาประชุมกัน
ฮะ ครับ
เรียบร้อยแล้วที่บาหลีนะฮะเขาประชุมกันเรียบร้อยแล้วเราเราเราไม่สามารถจะไปอันได้แต่สิ่งที่คณะเราลงมาทำนี่ก็เพราะผมเป็นคณะทำงานเศรษฐกิจมหภาคการเงินการคลังของสภาที่ปรึกษา
ครับ ครับ ครับ
ต้องสะท้อนปัญหาให้รัฐบาลได้รับทราบว่าอะไรมันเกิดขึ้นกับยางในวงการยางของประเทศ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของ เอ อี ซีผมยอมรับเลยว่า
ครับ
เอ อี ซี เนี่ยพ่อค้า พอรู้แต่ว่าเกษตรกรไม่รู้เลย
อืม
งั้นผมอยากให้พอ ต้นน้ำคือเกษตรกร
ครับ
ผู้ประกอบการพ่อค้าและอุตสาหกรรมรู้เท่าเทียมกัน
ครับ อืม
งั้นผมอยากจะเรียนว่า ในอันดับแรกเนี่ยผมจะเสนอว่าตัวแทนของต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเนี่ย
ฮะ
ควรจะเข้าไปไปดูเวลาเขาร่าง
ครับ
ยุทธศาสตร์
ฮะ
หรือโรดแมพที่ มาเลเซียเนี่ยเราควรจะเข้าไปดูขอส่งตัวแทนเข้าไปดูในฐานะที่เราครองแชมป์ตลาด โลกนะฮะ เพื่อไม่ให้พี่น้องเกษตรกรเสียเปรียบ
ครับ
อย่างนั้นถ้าเขาร่างมาแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาเอามาให้เราดูแล้วเราไม่ยอมรับไม่ได้สิประเทศต้องยอมรับร่วมกัน
อืมครับ
เรากฎระเบียบข้อบังคับขณะนี้เราเก็บเงินเซตห้าบาท
ครับ
แล้วก็มาเลเซียเก็บบาทสี่สิบประเทศอื่นไม่เก็บเนี่ย
ครับ อืม
ผมอยากจะถามคำว่าเราเตรียมการหรือเปล่า
อืม
นะฮะอันนี้เตรียมการหรือเปล่าเรามีกฎเกณฑ์ยังไงหรือนักลงทุนไทย
ฮะ ครับ
กับนักลงทุนต่างประเทศเนี่ยมัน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 อาจจะสับกันไปสับกันมาโดยเลื่อนไหลเข้าไปเราจะรู้ได้ยังไง
ครับ
อย่างนั้นรัฐบาลจะต้องเอาใจใส่เรื่องนี้